เริ่มต้นจากศูนย์ gem ในวันนั้นทำให้ผมมีในวันนี้แล้วนะครับทุกคนในที่สุดผมก็ทำได้แล้วนะครับ ปั้น ID สำเร็จแล้วนะครับทุกคนผมขาดแค่ไททันอัปเกรดดิวแมนแค่นั้นนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว ID ที่ผมใช้เวลาปั้นทั้งหมด 1 เดือนเต็มๆนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรนานนะ ถ้าใครได้ดู live stream ผมใน TikTok คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าผมใช้เวลาซื้อขายค่อนข้างนานนะครับ จุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมหา gem ง่ายมาจากคลิปนี้เลยนะทุกคนการ AFK ฟาร์มไข่นะครับตั้งแต่ผม AFK ฟาร์มไข่ในตอนนั้นผมก็สามารถนำกล่องบันนี่ราคาถูกๆมาขายหลังจากที่แอดมินเขาได้เอาออกไปนะครับ ตอนนั้นผมซื้อกล่องบันนี่มาราคาประมาณ 35 gem นะครับ ตอนนี้ผมขายได้ 2 เท่าเลยนะ ผมขายไปที่ 69 gem นะครับ และมันขายดีมาก
Wow.
ทำให้ผมแบบโอ้โห ได้รับ gem มามากมายก่ายกองนะ แล้วผมก็ปั้นรหัสขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็ซื้อตัวละครซื้อมาขายไปอย่างนี้ครับ
Okay.
ผมใช้เวลาการเทรดและการตามหาของนี่ค่อนข้างนาน แต่ว่าสำเร็จแล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมมี DJ Hyper แล้วก็ตัวนี้ครับ Corrupted รวมไปถึง Engineer และอีกตัวที่คนอยากจะได้สะสมมากๆ นั่นก็คือ Titan Cover นะครับ คือ 3 ตัวนี้เป็นตัว rare มากๆ และไอ้2ตัวนี้เป็นตัวที่ติด meta นะครับไปรีวิวกัน กดเข้ามาเลยครับ ปั๊บกดเข้ามาหน้าแรกนี่ก็เต็มๆเลยนะครับ กล่องบันนี่ บอกเลยว่าเต็มกระเป๋า <laughs> เอาไว้ขายนะครับ ในอนาคตขายกล่องละ100ยังได้นะครับ แต่ก่อนนี้ผมซื้อมาแค่ 35 gem แล้วก็เทรดมา 30 บ้าง 20 บ้าง AFK ฟาร์มบ้างนะครับ ในที่สุดมันก็ออกดอกผลิผลให้ผมแล้วนะ ไม่เสียเวลาที่เราได้ตามล่ามาไว้นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวนับให้ดูคร่าวๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21เอา300 กว่ากล่องมีแน่นอนครับไหทองคำนี่ผมขายออกไปเยอะมากนะคนดูผมซื้อมาไหละ100นะผมก็ขายไปแค่ไหละ140นะครับทำกำไรชิ้นละ40 gem แต่ถ้ามันรวมกันเยอะมันก็ได้เยอะมากๆนะครับพวกกล่องวาเลนไทน์อย่างเงี้ยผมเจอขาย200หรือว่า299อย่างเงี้ยผมก็ซื้อหมดนะครับแล้วผมก็ไปขาย399ของพวกนี้ขายได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นของ rare นะส่วนตัวพวกกล่อง booster อย่างนี้ผมเห็นคนขาย190 199อย่างนี้ผมก็ซื้อไว้นะครับแต่ว่าไอตัวที่มีลายเซ็นอย่างเงี้ยเขาขายกันอยู่ที่299ผมก็รับมาแล้วผมก็ไปขาย399นะครับ ส่วนเจ้าตัวกล่อง New Year เนี่ยผมก็ซื้อในราคาประมาณ 250 นะครับผมก็ไปขาย 399 มันทำได้นะคนดู เรามาดูที่ unit ระดับ Exclusive นะครับทุกคนตัวที่ผมทำกำไรได้ดีนะครับนั่นก็คือเจ้า Hyper นะครับ Hyper ราคาตลาดเขาจะขายอยู่ที่ประมาณ 24,000 ถึง 25,000 นะครับแต่ว่าผมจะใช้สูตรนะคนดูผมจะย้ายซื้อไปเรื่อยแล้วผมก็จะตามหาพวกคนที่ร้อน gem นะครับบางเซิร์ฟเนี่ยผมเจอแค่ตัวละ 20,000 gem 21,000 23,000 อย่างเงี้ยผมจะซื้อนะครับแล้วผมก็จะไปขาย 25 หรือว่า 2499 อะไรประมาณเนี้ยกำไรตัวละ1,000 2,000 gem ทำกำไรให้ดีมาก เจ้าแอตโตนี่ผมก็ซื้อมาถูกนะครับผมซื้อมาแค่ตัวละ 1,800 1,900 ผมก็ไปขาย 2,000 หรือว่า 2,100 ประมาณนี้ได้นะครับเจ้าไททันนาฬิกานะครับทุกคนตัวนี้ผมซื้อมาประมาณตัวละ 700-800มั้งผมหาเซิร์ฟที่มันถูกๆอ่ะผมก็มาขายตัวละ 999 เอากำไรแบบตัวละ100 gem ก็พอนะครับแต่ว่าเราต้องขยันหน่อยนะในการหา gem นะครับตัวนี้ FC เขาให้มานะครับ DJ ตัวนี้มีลายเซ็นนะครับปกติเขาขายกันอยู่ที่ 120,000 ถึง 130,000นะตัวนี้ FC ขายให้ผมนะครับผมได้มาแค่ราคา 80,000 gem นะครับผมก็ต้องขอบคุณน้องเขามากๆนะครับน้องเขามาขายให้ผมใน stream ตอนนั้นส่วนพวกเนี้ยไม่ต้องสืบครับเป็นกระตักนะ <laughs> FC ให้มาบ้างเปิดกล่องบ้างนะครับพวกนี้เอาไปขายตัวละ 40 gem ได้นะครับคุณดูนี่ครับ พวก Announcer พวกตัว boost นะครับ แล้วก็เจ้า DJ Speakerman ตัวละ 20-30 gem ก็ไปขายได้นะครับ โอเค ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ส่วนเจ้าโดรนนี่ผมขายออกไปเยอะแล้วนะ ผมเหลือแค่ตัวเดียว ตัวนี้ขายอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,200 gem ได้นะครับ เจ้า Green Laser Laser เขาก็ขายอยู่ที่ราวๆ1,000 gem นะครับทุกคน Speaker Spider นี่ผมไม่รู้นะผมไม่ได้เล่นนะครับ และตัวนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับคนดู FC เขามา trade ให้นะครับ เจ้า Engineer นะ ผมไม่รู้ว่าราคาตลาดเท่าไหร่ แต่ว่าผมเห็นเขาขายน่าจะ10,000 gem up อ่ะตัวเนี้ย เจ้า God Bunny นี่เป็นอะไรที่ลง Endless ได้ดีมากๆนะครับ มัน boost ความเร็วในการโจมตีนะครับทุกคนราคาก็อยู่ที่ไม่เกิน 2,500 gem ถ้าเกินนั้นคนดูก็อย่าไปซื้อเลยครับไททันกล่องของขวัญเนี่ยเอาไปโยนลงหนองฮะ <laughs> God เก่าครับ God เก่าก็ยังเป็นราคานะคนดูก็อยู่ที่ 2324 ครับ 2,300 gem ถึง 2,400 gem นะ แล้วก็เจ้าซิกมาตอนนี้ราคาเป็นอะไรที่ตกอับมากนะ
Okay.
อยู่ที่ 2,000 กว่า gem พวกนี้ก็ 200-300 นะครับ นี่ครับอีกตัวที่นำเสนอเลยคนดู ตัวนี้ถึงจะไม่เก่งนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่คนตามหานะ เหมือนจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบของ rare นะ เจ้าไททันโคเวอร์นะครับ ตัวนี้เขาก็เล่นกันอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 22,000 gem ได้นะครับ ใครมีในกระเป๋านี่ก็ถือว่าเป็นคนแบบมีของ rare พวกเลเซอร์พวกนี้ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วทุกวันเนี้ยหลังๆมาคือ drop ไปเยอะนะครับ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะทีวีหิมะเขาก็จะเล่นกันอยู่ที่ไม่เกิน1,000 gem หรอกคนดูช่วงนี้ราคามันตกอับมากนะครับ เพราะว่าใกล้อัปเดตแล้วเราต้องรอดูว่า meta ที่จะเข้ามาเนี่ยตัวไหนจะติด meta บ้างนะครับ เจ้าซานต้าผมก็ขายอยู่ที่ 240ถึง250 gem นะครับเชฟลายเซนนี่เลยครับ ขอนำเสนอเลย แต่ก่อนนี่คือฮิตฮอตกันมากนะ slow 100%นะครับ หลังจากแอสโตเข้ามาเนี่ยเชฟไม่มีบทบาทเลยนะ แอสโตระยะมันไกลนะครับ และมัน slow ได้ดีมากๆ เชฟถ้ามีลายเซ็นเขาก็เล่นกันอยู่ที่ 10,000ถึง 12,000นะครับ มีอีกตัวที่ผมอยากจะถามคนดูนะครับ นั่นก็คือเจ้าคอรัปติดนะ คนเขาขายกันแพงมาก ตัวที่มีลายเซ็นเนี่ยขายได้ 45,000ถึง 50,000 gem กันเลยทีเดียวนะ ผมอยากจะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีดียังไงครับคนดูผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกโหมด Endless หรือว่าโหมด Nightmare คนไม่ใช้นะครับ แต่ว่าคนเขาตามหากันให้ควักเลยนะ ตัวนี้น่าจะเป็นของ rare มั้งคนเลยอยากได้นะครับ พวกนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเรามาดูระดับ legend บ้างนะครับทุกคนผมขอนำเสนอเลยครับ ตัวนี้ลง Endless ดีมากๆนะครับ นั่นก็คือเจ้าทีวีหน้าเกย์ของเราเองพ่อหนุ่มมาดแมน
Okay.
ยืนเกาคางเฉยๆมอนก็ stun นะครับ พวกนี้ไม่มีประโยชน์นะครับเนี่ย อีกตัวที่ดีมากๆนะครับ ทุกคนนั่นก็คือเจ้าพ่อมดของเรานะครับ นี่เลยครับ เป็นตัวที่สามารถต้าน CC ได้ 100%นะ เวลาลง
Okay.
end raid คือขาดไม่ได้นะครับ ที่สำคัญ boost ระยะให้ด้วยตั้ง 10%นะครับ เป็นอะไรที่very good สุดๆนะครับสำหรับระดับ Legend นะสองตัวนี้คือแนะนำมากใครไม่มีต้องไปหาซื้อนะครับ ระดับ Legend ตัวที่ผมขอนำเสนออีกตัวนั้นก็คือเจ้าคิวบิดนะครับทุกคนใครไม่มีเวลาเล่นใครต้องการเหรียญหรือว่าต้องการเล่นกิจกรรมเป็นตัวที่ AFK เก็บเหรียญเก็บอีเวนต์ได้ดีมากๆนะครับไม่มีตัวไหน AFK ได้ดีเท่านี้แหละเพราะว่าค่าวางมันถูกและระยะแม่งโคตรจะไกลนะ <laughs> ยิงดีมากๆนะครับ damage แรงนะครับท้ายที่สุดนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์ว่าถ้าหากผมนำตัวละครที่ผมมีทั้งหมดเนี่ยไปขายในเทรดพาซ่าแล้วก็ขายตามราคาตลาด ผมจะได้ทั้งหมดกี่ gem ครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคน
The year is 1991. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony. Until one day, a young man catches fire. This is Phoenix.
You've been knocked down and got up again. In a corner, you're surrounded, no defenders. Whoa, you've hit your fury and kept it in. But it's time now, you ignite and turn to embers. Like a phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes. Phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes. Get you down, but you get up. They let you drown, but you don't stop. You show 'em you're a phoenix.
Get ready for verse 2, Electric Boogaloo.
You see the truth behind the veil, and you know that they're just looking for attention.